หลงมาข่าวสั้นสำหรับความหมายของคำว่าออกญาในสมัยของพระบาทนโรดมพรหมบริรักษ์ ซึ่งตรงกับรัชกาลที่ 5 ของไทยนั้น ดูเหมือนได้มีการค้นพบว่ามีออกญาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเซียมมัว หรือว่าเป็นชาวสยามนั้น คือออกญาพิชัยราวีนะคะ ในยุคนั้น แต่สำหรับคนไทยที่นำคำว่าออกญาในยุคปัจจุบันของการปกครองเขมรศตวรรษที่ 21 ผู้นั้นคือสสรังสิมันต์โรม ประธานกรรมาธิการด้านความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งเขามักจะพูดคำว่าออกญาแล้วทำให้คนไทยได้รู้จักคำนี้อย่างกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ออกญาแต่ละท่านที่เขานำมาเสนอให้กับคนไทยได้เป็นที่รู้จักนั้น ยังมีทั้งออกญาที่เป็นชินัว หรือว่าเป็นชาวจีนอย่างนายเซินฉี และออกญาที่เป็นชาวเขมรโดยแท้ แต่ไม่ยักกะมีออกญาสยามหรือเซียมนะคะ